ไปหาหมอไปเอ็กซเรย์แล้วหมอเขาให้ดูฟิล์มเขาบอกว่าผมอะตับอักเสบ ตกใจอะครับว่าผมเป็นมาได้ไงเขาบอกว่าผมว่าหนึ่งกินเหล้ามากสูบยาเยอะผมเลยอืมมันไม่น่าใช่นะ เขาก็เลยจัดยามาให้กินก็ลองมากินดู ทำให้มามันก็ไม่หาย สันติเหลืองอ่อนครับชื่อเล่นชื่อติพนักงานขับรถวัสดุก่อสร้างครับต้องลงปูนทุกวันบางทีวันละสองตันหรือไม่ก็สามตันก็มีครับยกปูนอ่ะมันปวดกระดูกสันหลังไปเลยแล้วผมกินยาแก้ยอกทุกวันมันก็ค่อยยังชั่วขึ้นพอหมดฤทธิ์ยามันก็ปวดอีกถ้าวันไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินนะ เวลาแบกปูนอ่ะมันกระดูกลั่นนังก๊อบเลย เวลาเรานั่งทานข้าวแบบเนี้ยแล้วก็ทำงาน มันจะปี๊ดขึ้นมาแล้วมันมีเจ็บซี่โครงขวา ผมก็ยังเป็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ค่อยยังชั่วนะเนี่ย สองปีแล้วนะตั้งแต่ผมเฝ้าพ่อผมมาเนี่ยจนพ่อผมเสียพ่อผมเสียได้สามปีนี่แหละหลังนั้นอ่ะผมเป็นมาเลยแบบว่าถ้าเราทานข้าวอยู่ดีๆเงี้ย ลมมันตีขึ้น แน่นแน่นหน้าอกข้างซ้ายผมก็อยากอยากจะเลิกเหล้าเลิกยาเนี่ยแต่มันก็เลิกไม่ได้ทำไงถึงจะเลิกได้
ตอนนี้เรากำลังมาบ้านพี่สันตินะครับเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับซึ่งก่อนใช้เนี่ยมีน้องๆมาสัมภาษณ์แล้ววันนี้หลังจากใช้เสร็จเนี่ยน้องๆบอกว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับพี่สันติครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงได้มารู้จักตัว BetaLiv ตัวนี้ครับ
มีคนเขาแนะนำมา
ใครเป็นคนแนะนำมา
พี่จุ๋มอะ
พี่จุ๋มแนะนำมา
ครับ
แล้วตอนที่พี่จุ๋มแนะนำมาเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่ามันเป็นยาบำรุงร่างกาย
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่พี่กินแล้วดีขึ้น
ครับ
จำได้ไหมตอนนั้นที่กินเนี่ยเม็ดแรกรู้สึกยังไง
เม็ดแรกกินไปเออดีคือว่าในร่างกายเราไม่มีการปวดไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่เม็ดแรกเหรอฮะ
ใช่ครับ
แต่พี่กินทุกวัน
ใช่
วันละกี่เม็ดครับ
ทุกวัน วันละเม็ดครับ
วันละแค่เม็ดเดียว
เม็ดเดียวฮะตัวเนี้ย
ก็แสดงว่าผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าๆ
ใช่ครับใช่
ก็คือดีขึ้น
อืม
เลยพอกินแล้วปุ๊บเฮ้ยเราไม่ต้องไปกินยาแก้ยอกแล้วเรี่ยวแรงกลับมาขึ้น
ใช่ครับ
ดีขึ้นถูกไหมครับ
ถูกครับ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
สบายเนื้อสบายตัวนะ
เห็นว่าทานข้าวได้เยอะขึ้นด้วยใช่ไหม
เยอะครับผมกินทั้งคืนหาแม่ผมด้วย
อืม
ทีนี้จนข้าวหมดหม้อ
ดีใจไหมรู้สึก
ดีใจครับ
อืม
ไม่ต้องมาพึ่งยาแก้ยอกอีกแล้ว
ตอนนี้กลับไปทำงานได้ปกติยัง
ปกติแล้วครับแบกของหนักของอะไรได้สบาย
ยินดีด้วยกับสุขภาพของพี่ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้มีคนที่มีอาการแบบพี่เลยนะครับอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างบอกอีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็ให้หันมาทานยาตัวเนี้ยแบบผมเนี่ยที่เป็นอยู่ตอนนี้หายร่างกายดีสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีเจ็บปวดไม่มีอะไรอีกเลย
สัญญานะว่านี่จะพูดความจริง
ความจริงครับจริงๆเลย
ไม่ไม่โกหกเพื่อช่วยผมขายของ
ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเลยที่วันแรกมาสัมภาษณ์ผมเกือบตาย
ก็สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนคุณพี่สันตินะครับวันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราเองเนี่ยจะเลือกดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้หรือเราจะไม่ดูแลตัวเองนะครับฉะนั้นวันนี้ครับมันจะเป็นรีวิวเนาะที่เป็นรีวิวที่ค่อนข้างเป็นเป็นรีวิวที่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความจริงเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยครับเอ่อไม่ต้องเชื่อผมนะฮะไม่ต้องเชื่องานวิจัยใดๆไม่ต้องเชื่อพี่สันติด้วย คุณเชื่อตัวเองครับเอาเข้าปากคุณและคุณเป็นผู้พิสูจน์ได้ตัวเองครับ